ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทางแฟนมาสู่สุขคนเด้อสมองสบอน พบปอกับซองบ่าวผู้ไทยเก่าพี่น้อง ลูกชายก็สบายดีแล้วพี่ลูกโอ้ยืนพี่น้องอยู่ลูกชายเขายืนนะพี่น้องไอ้ไหม โอ้ เด่นคนเดียวพี่น้องหลังจากที่เราไปงานแต่ง เขามาลูกชายก็ยืนให้เบิ่งอีกแหละ โอ้ยสงสัยจะอยากย่างแล้วพี่น้องโอ้ โหนั่นๆอยากย่างเลยนะย่างเลยเฮ้ยอยากย่างแล้วกินทกขาหนึ่งเห็นเยอะเห็นเยอะ มันจะเอากระป๋องนมมัน มันถกมันถกขาจุกยะจุกยะ บ่ได้พี่น้องคานคือเก่า ถกคานยังบ่ทันได้อยู่ มันเอาออกมา ทมทานแล้วควัดทานพี่น้องเอ้ย กำลังกำลังสิติดเลยพี่น้อง สาวการ์ตูนกำลังเก็บทานพี่น้อง บ่ได้อยู่พี่น้องแต่ละมื้อนะ วานเราก็บ่ได้ถ่ายคลิปเหมือนมื้อพี่น้อง เอามาตัดฟืนลงเตาพี่น้องมันแล้ว มันก็ได้สองศอก สามศอกนั่นพี่น้อง เอาเมื่อสอบหนึ่ง ให้เพื่อนสอบหนึ่งก็ได้หาสอบพี่น้อง หกสอบติดตัวลงไปนี่ ได้เท่าละสอบ มาลายแล้วพี่น้อง แต่มันบ่ได้ยากปานใดพี่น้องเอ้ย ชั่วโมงหนึ่งมันก็ติด ถ้าการ์ตูนเพิ่นเผาพี่น้องเก็บ เพิ่นเผาเฮ็ดเพิ่นจะไปกรุงเทพป้าแล้วพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนจะไปกรุงเทพป้าแล้ว เอาใส่ก็อยู่น้ำรองน้ำโศกสองคน ไปหยิบผ้าพี่น้อง งานหยิบผ้า มีเงินเฮ็ดเงินเนาะ ถ้าถ้าการ์ตูนเราถนัดหยิบผ้า เราเชื่อใจแล้วรอกันไปเราเชื่อใจแล้วได้เงิน บ่าวผู้ไทยไปยันบ่ได้เงินเพิ่นว่าเลยบ่ให้ไป ว่าซันเนาะ ลูกชายก็ยืนยืน ชก ลายลายบายบายดูทุญญาดู ทุญญาทุญญา บายบาย บายบายพอดู บายบายดูนั่นความดื้อ เอาล่มน้ำบ่ล่มน้ำบ่มันจะมุน ลากยังไปถงน่ะเป็นแค่เดินนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องหาอยู่ห่มต้นม่วงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้นขามตอนหานั่งต้นม่วงพี่น้องสังเกตต้นม่วง มันฮ้อนอยู่เฮือนกะ มือมองอยู่พี่น้องมันแดดแห้งเลย ลูกชายก็มีแต่อยากลุกพี่น้องเดี๋ยวนี้ แต่ย่างบ่ได้มีแต่ลุกอย่างเดียวผู้สังเกตคานพี่น้อง ไว้อีหลีหรอ ผู้ป้าเฮ้ย นี่ก็ไวแท้ ข้านไปข้าวเดียวนึงผู้ กองก้นใส่อีกโอ้ยอยากตีเด้ ตีคนเด้ผู้ความดื้อนะพี่น้องโอ้โห เฮ้ยเอาไปเฮ้ยเอาแม่แม่ กินเลยพี่น้องเอ้ยลูกชายนะ หานมพี่น้องเอ้ย ได้ใช้นมมาทำนะ ใช้นมมาทำเด้ ใช้นมมาทำนะ จม ใช้นมมาเจ้า อยากเลยพี่น้องอยากกินนม จิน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  เออนี่แม่เด้อบอกแม่นะแม่เอ้ยอยากเลยพี่น้องเดี๋ยวนมให้เพิ่นก่อน ปวนเลย จิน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  ได้กินนมแล้วพี่น้องเอ้ยบาน มิดจิลีเลยบาน กินมื้อละแพ็ค พี่น้องเอ้ยโพดโพดหรอก มีเงินซื้อให้กินดอกบาน มื้อละแพ็ค ขวดน้อยนะพี่น้องขวด เล็กตัวซอยขวดน้อยๆนะพี่น้องขวดละห้าบาท มื้อละแพ็ค บ่ไหวแล้วนี่มื้อละแพ็คฟูแพ็คปลายพี่น้องเกือบสองแพ็คแล้ว กลางเว้นอีกกลางคืนอีกก็กินคือกันพี่น้องกลางคืนก็สองสามป่องกลางเว้นก็เป็นหกจัก เกือบเต็มขวดนมขวดน้อยพี่น้อง กินหมด แต่ได้กินนอนไปเลยนะพี่น้องไม่ใช่ก็นอนโลดเอิมเติมโลด คน คนขี้ลายนี่ แซ่บบ่ กินได้อย่าดื้อเด้อ ห้ามอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ อยู่สองคนในบ้านนี่แม่ไปกรุงเทพป้าอย่าดื้อเด้อ แม่จะไปป้าให้โชคเราได้บ้านนี่ แม่จะป้าให้โชคแล้วไปกรุงเทพป้าหาเงินแล้ว ให้โชคก็อยู่น้ำพ่อบ้านสองคน จักสิเอาได้หรือบ่บ้าน ตีกันเนาะโชคเนาะ สาวการ์ตูนจะไปกรุงเทพป้าแล้วพี่น้อง เดือนเดือนเมษาพี่น้อง น่าจะไปเดือนเมษา เพิ่นว่าดอกพี่น้องเพิ่นว่าสิไปแต่บ่ฮู้ว่าสิไปหรือบ่ มันได้สัญญาเลยพี่น้องเก็บฟืนมาไว้อีกพี่น้องเอ้ย ที่เราตัดไว้ไกลๆนะพี่น้อง มาไว้มองใกล้ๆ ใกล้มันเฮาสิทมทานพี่น้อง เฮาสิลงเตาพี่น้อง ดู สังเกตพี่น้องอยู่ไกลๆพี่น้อง เฝ้าลูกชาย ลูกชายดื้อ เพราะว่าผู้ไทยเฮ็ด คนมาไว้แล้วพี่น้องตอนนั้นก็ ไปค้นบ้าน เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย จังหน่อยว่าผู้ไทยก็สิแบกกระสอบ เมื่อไหวพี่น้องสอบทานเฮาในสามสอบ นี่มืดแล้วพี่น้องลูกไส้ก็ กินจนเกลี้ยงแซ่พอเบิ่งดูหมดแล้ว หมดพี่น้องสังเกต จนบ่เหลือเลย โธ่เก่ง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 ตัวมือตัวมือตัวมือ มันเตื่อมเตื่อมอยู่ โอ้ยเกาหัวยังได้บัด ดู ไปเล่นไปป่ะนี่เล่นเด้อลูกเด้อ เล่นไป บายบายเด้อบายบายพอเด้อ บาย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 จุบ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 ชงจุบเนาะ จุบจุบจุบ โอ้จงจูบพี่น้องโอ้จูบมาจูบมา โจ้จงจูบพี่น้อง เอออืม นี่ยังลูกยังหลังจากกินนมแล้ว มันก็จะมายืนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยืนตลอดดอกลูกชายนะยืน ยืนแล้วก็ล้มยืนแล้วก็ล้มดอก เมื่อยืนก็ค้านเมื่อธนาคนดื้อนะฟูฟู ฟูฟู มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แดดลูกเด้อแดดเด้อ โซก โซกเอ้ย เห็นแม่เป็นทนคนพื้นพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ยยืนยังดูแท้
ลงอีกคู่มือจนแล้วพุ ลงโดนใหญ่ๆบ่ได้ดองอีกสามมื้อพุ่นดองนั่นหกค่ำพุมื้อนี้เขาก็สามค่ำ
งานดองเขาเจ้ามื่น
มื้ออื่นสี่มื้อหาเขาก็ลงคือเก่าสี่ค่ำหาค่ำเขาก็ลง มื้อหกค่ำเขาจังบ่ลง
อ่ะคำนี้เราจะกินกระปุ้นแล้ว
โอ้ยสิบ่เกี่ยวกันดอก คนละเรื่องเดียวกันเด้อ
มันควันไผ่เนาะ เนาะพี่น้อง
โอ้ยมันบ่ได้อู้ไปเฮ้ย
อู้อันนี้บ่เห็นมันอู้
ถ้าลงแต่เช้ามันก็ซัวแหน่มันก็ อัดแหละ
ลูกชายพี่น้อง
อยู่นะพี่น้องสบายดีพี่น้อง
อยู่ใกล้
นอกกระล่มได้ลูกชายนะ
อยู่ใกล้ลูกชายเดี๋ยวก็ไปป่าเลย สาวการ์ตูนจะไปกรุงเทพป่าแล้วพี่น้อง คิดฮอดบ่จักไห้บอกว่าไปจักเนาะ ไห้หรือบ่ไห้
สิหายมันเป็นยัง น้ำตามีค่าก็แล้วนะครับเนาะ
ลูกชายดื้อแล้ว
คันสิหายก็บ่ไปหัวมันเท่านั้นแล้วใหญ่เลยมันสิเล็กน้อยเฮ้ย ถูกเนาะ ให้ก้าวมากินฮอดก็บ่ไปติเยอะ
เออลูกชายเว้านำแม่
หาเงินเฮ็ดเฮือนนำแหละนะครับเนาะ อยู่จังสิบ่ได้เงินได้ถูกเนาะ
เจอไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ย
เออมันไต่เด้อเออ ไปเทพแล้ว
เว้านำแม่เด้อ แม่จะไปเที่ยวป่านะ ให้ไป
หาเงินที่ชื่อรถไฟฟ้านะ
เออไปเที่ยวป่าแย่ว
เออเจ้าอืม
เนี่ย
ตัดติดอยู่ ติดยาก
เต่าเฮายังบ่ติดพี่น้องเว้ยมันไม่ใหญ่หลาย
เอามามาสวยๆนี่มันก็มา
ประมาณสิบโมงเนาะ
บ่ได้ง่าย
หมดประมาณสี่โมงห้าโมงแล้วมันนี่ หอมกันไว้ หอมกันไว้เนาะพี่น้อง สิไปป่าเลย สิไปป่าแย่วแต่ว่ายังเฮิงดอกพี่น้อง จะยามใดสิได้ไปนะ สงกรานต์แล้ว โธ่ ลูกชายว่าติดแม่ซ้ำพี่น้อง สิให้ไปอยู่เด้
ติดแม่ไปช่องมือก็วิทย์ ไปที่เก่า
สิไปลีนี่
แล้วแต่บ่ไปก็แก้ไว้เลย
สิไปลีรอนี่
ว้ายเชี่ยวว่าออกซื้อปานนี้ต้องไป
การออกสื่อพี่น้อง ไปลีรอได้บ่
อีกประมาณสองเดือนพี่น้อง
หยิบผ้าสาวหยิบผ้าโรงงานหยิบผ้าพี่น้อง เพิ่นเคยหยิบมาอยู่แล้วถนัดหยิบผ้า
โอ้ยนี่ผามาสิบกว่าปีปานนี้เขาสิย่านยังเด้ ไม่กลัวนะเนาะ
ได้เดือนจักหมื่น
อย่างน้อยเฮ็ดพิษเขาก็เลาะเบิดมือ
เลาะมันมือดิ
ว่านางเลาะอย่างนั้นแหละยิบแป๊บเดียวยิบชั่วโมงหนึงเลาะสองมือก็มีข่อยเคยเฮ็ดมาแล้ว
บ่ได้เงิน
ขนาดอะไรขนาดเลาะไป
บ่ได้เงิน
ก็บ่ได้แล้วเฮ็ดเดี๋ยวเลาะก็จะได้เงินมาเหรอ
จมลูกชายจม
ใจใจว่า ใช้ขวดนมดูดกินนะ
จะเฮ็ดเฮ็ดให้ได้งาน
มัดไว้ดีเลย อยู่กรุงเทพ
ฮู้อยู่ดอกกรุงเทพเนาะพี่น้องจักอยู่ไส
ไม่ยันว่าบางคนหูว่าอยู่ไทยส่วนใดของไทยอยู่กทม
อยู่กทมอยู่ซอยหยัง
บ่บอกบ่มีบัตรไปได้แต่ละตำรวจสิไปจับ
กันบอกนะ ลักลอบบ่เขาเอิ้นว่า
อืมสิลักไปค่ารถกระแพงไปก็รอบพี่น้องเป็นหมื่นพู้น
หมื่นหนึ่งค่าไปไปกรุงเทพนะพี่น้อง
จักสิได้ไปหรือบ่แหละค่ารถบ่มี
แม่น
หมื่นหนึ่งพู้น
มันยังแพงกันแล้วเนาะ
แพงตายแล้วถ้าเขาเปิดจังสิไป
ยามใดเปิด
จัก
โควิดบ่ซาจักเทื่อ
บ่ทราบเพิ่นก็ว่าสิเปิด
บ่เห็นเปิดจักเทื่อ
มันก็ได้ยินว่าสิเปิดมีนานี่ก็มีนามาหามื้อยังบ่ได้เปิดเด้แม่เอาน้ำมากินลูก
ใส่กินแต่น้ำพี่น้องเอ้ย เราก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องไปแล้วเด้อ